สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุล คอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับแนวหน้า มั่นคงตรงไปตรงมาเป็นฉบับวันศุกร์ที่18เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช2567นะครับ วันนี้คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่ามาดามแพรซึ่งก็หมายถึงแพทองธารชินวัตร มาดามแพรลดแลกแจกแถม เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลมาดามแพร หรือว่าแพทองธารชินวัตร ตอนนี้ประเทศไทยเรามีปัญหาใหญ่ๆ2เรื่องด้วยกันเป็นปัญหาที่น่าจับตามองนะครับคือเรื่องของการเมืองและก็เรื่องของเศรษฐกิจ ปัญหาการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจและก็ผลประโยชน์ของนักการเมืองและก็ของพรรคการเมืองโดยตรง จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับประชาชนส่วนใหญ่ก็คงพูดได้นั่นแหละครับนั่นคือเรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และการออกกฎหมายนิรโทษกรรม เรื่องทั้งสองเรื่อง สามารถจะกลายเป็นระเบิดเวลา รอวันที่จะทำลายล้างให้รัฐบาลต้องมีอันเป็นไปก็ได้นะครับถ้าหากว่าสสจากพรรคเพื่อไทยและก็จากพรรคประชาชนเนี่ยจะดันทุรังที่จะให้สมประโยชน์ของตนโดยเฉพาะเรื่องการนิรโทษกรรม เรื่องนี้เนี่ยถือว่ามีอันตรายแล้วก็มีจุดเสี่ยงมากเหลือเกินนะครับหากมีการพ่วงคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เข้าไปด้วย เพราะอะไรครับ เพราะว่าใครๆเขาก็รู้นะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการจะช่วยทักษิณชินวัตรซึ่งมีปัญหามีคดีความตามมาตรา112เป็นบ่วงมัดคออยู่ในขณะนี้ ขณะที่พรรคประชาชนเนี่ยต้องเรียกว่ามีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเลยนะครับ เพราะมีสสลูกพรรคและก็มวลชนด้อมส้มหลายต่อหลายคนเนี่ยตกเป็นจำเลยและก็ถูกศาลพิพากษาจำคุกไปแล้วเป็นจำนวนไม่น้อยนะครับบางคนเนี่ยมีโทษติดตัวแล้วก็ต้องหลบหนีไปอยู่ในต่างประเทศ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับปัญหาเศรษฐกิจนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่กว่าปัญหาการเมืองด้วยซ้ำไป เพราะว่าปัญหาเศรษฐกิจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อการกินการอยู่ของประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องพิสูจน์ฝีมือและก็เร่งแก้ไขปัญหาให้ โจทย์ที่รัฐบาลจะต้องทำเนี่ยนะครับคือจะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี โดยมุ่งหวังเพื่อสร้างความหวังและก็อนาคตที่ดีกว่าให้กับประเทศไทยและก็ให้กับคนไทย ด้วยการเร่งสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจให้กับคนไทยทุกคน ปัญหาของสังคมไทยที่ยังดำรงอยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือปัญหาที่ว่าประชาชนส่วนใหญ่มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ถ้าหากว่าดูจากตัวเลขเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินครัวเรือนในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะพบว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่เยอะทีเดียวมียอดรวมแล้วไม่ต่ำกว่า16ล้านล้านบาท ทั้งหนี้ในระบบและก็หนี้นอกระบบเฉลี่ยแล้วเนี่ยเป็นหนี้ครัวเรือนตกประมาณ 540,000 บาทด้วยกันนี่ยังไม่นับรวมหนี้สาธารณะของประเทศที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมกันชดใช้เฉลี่ยแล้วคนละ 160,000 บาทจากยอดรวมทั้งหมดประมาณ11ล้าน4แสนล้านบาท จากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาลชุดนี้ เรื่องเร่งด่วนที่จะทำเฉพาะหน้าคือเรื่องการแก้หนี้การลดรายจ่ายการเพิ่มรายได้การกระตุ้นเศรษฐกิจ เรื่องปัญหาการแก้หนี้เนี่ยนะครับ เรายังไม่ได้เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมเลย รัฐบาลจะกี่รัฐบาลไม่เคยมีรัฐบาลไหนหรอกครับที่จะแก้ปัญหาได้สำเร็จมีแต่ยิ่งแก้ก็ยิ่งพอกกลายเป็นดินพอกหางหมูไป เรื่องการลดรายจ่ายของรัฐบาลตามที่มาดามแพรเพิ่งจะตีฆ้องร้องป่าวกดปุ่มโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจไปเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยคำโฆษณาลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับผู้ประกอบการและประชาชนโดยให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องสนับสนุนในทุกมิติ อย่างเช่นการลดค่าเช่าร้านค้าค่าเช่าแผงในพื้นที่หน่วยงานราชการ และพื้นที่เอกชนที่เข้าร่วมโครงการ พร้อมกับเพิ่มพื้นที่ค้าขายให้กับผู้ประกอบการรายเล็กมีช่องทางในการทำมาค้าขายเพิ่มขึ้นโดยการให้กระทรวงกลาโหมนำพื้นที่ของค่ายทหารและก็กระทรวงมหาดไทยใช้ลานหน้าศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดมาทำเป็นตลาดนัด ส่วนการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนก็โดยการจับมือกับผู้ผลิตและผู้ค้าส่งรายใหญ่เพื่อลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วจัดงานมหกรรมลดราคาสินค้าที่มีภาคเอกชนทั้งผู้ผลิตรายใหญ่และห้างสรรพสินค้าเข้าร่วม วิธีการแบบนี้เนี่ยนะครับ จะได้ผลมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไป แต่ว่ามาดามแพรเธอแถลงในวันกดปุ่ม Kick Off โครงการนี้โดยรัฐบาลคาดการณ์ว่า จากการผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็งของทุกฝ่าย จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากถึง 110,000 ล้านบาท ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับรัฐบาลก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไปแล้ว ด้วยการแจกเงินเปลี่ยนจากเงินดิจิทัลเป็นเงินสดจำนวนทั้งหมด 145,000 ล้านบาท แจกให้กับคนไทยกลุ่มเปราะบางจำนวน 14 ล้าน5แสนคน แจกเมื่อวันที่ 25 กันยายน โดยรัฐบาลตั้งเป้าว่าจะเป็นพายุหมุนและทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัว แต่ก็แปลกนะครับ แปลกจริงๆแปลกที่ว่าหลังจากที่แจกเงินก้อนโตซึ่งไม่ใช่เงินของพรรคเพื่อไทยหรือว่าเงินของตระกูลชินวัตร แต่เป็นเงินของคนไทย70ล้านคนที่จะต้องแบกรับภาระหนี้สินร่วมกันไปแล้วเนี่ยนะครับ แจกไปแล้วอย่าว่าแต่เสียงลมพายุเลยครับ เสียงลมของปีกแมงวีแมงวันก็ไม่มีใครได้ยิน มีแต่ความเงียบมีแต่ความวังเวงแทบทุกบาททุกสตางค์หายไปกับสายลมอย่างแผ่วเบา มีอีกเรื่องหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยชอบไปวอแวร์แล้วก็ไปหาเรื่องคือเรื่องกับแบงก์ชาติ พยายามที่จะกดดันให้มีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายโดยอ้างว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่เกี่ยวพันกับปัญหาทางเศรษฐกิจทั้งเรื่องของหนี้สินเรื่องของการทำมาค้าขายและก็เรื่องของการลงทุน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ก็ยอมลดให้แล้วนะครับจากการประชุมเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2 วันก่อนโดยให้มีผลทันทีจากร้อยละ 2.50 ลงมาเป็นร้อยละ 2.25 คือยอมปรับลดลงมาร้อยละ 0.25 อีกไม่นานแล้วครับก็คงจะเห็นว่าทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามราคาคุยของรัฐบาลเหมือนเดิม เพราะเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคซึ่งชอบอ้างหาเหตุกันเนี่ย มันมีการปลดล็อกให้แล้วยังไงล่ะครับ สิ้นเดือนธันวาคมอีก2เดือนข้างหน้าจะเห็นผลหรือไม่ยังเร็วเกินไป แต่ก็พอที่จะอนุโลมกันได้นะครับแต่ถ้าปล่อยไปถึงเดือนมีนาคมเดือนเมษายนปีหน้าเนี่ยคงจะได้เห็นกันแหละครับว่าคนไทยจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีหรือว่าต้องสิ้นเนื้อประดาตัวไปตามๆกันนะครับเดี๋ยวคงได้เห็นกันครับ